คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำมาเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม ตัวคลิปเป็นการสอนให้เกิดการเรียนรู้ ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับ มิตรรักนักปั่นทุกท่านมาอยู่กับพี่ไก่กันอีกแล้วนะฮะ วันนี้พี่ไก่ก็จะมาแนะนำเกมสล็อต Santa Gift ของค่าย Spadegaming ให้เพื่อนๆชมกันนะฮะ ว่ามีความพิเศษและโดดเด่นด้านไหนบ้าง พร้อมแล้วมาดูกันเลย ก่อนอื่นพี่ไก่ก็จะมาแนะนำรูปสัญลักษณ์และราคาจ่ายของเกมนี้กันก่อนนะฮะ ตัวแรก Y ของเกมนี้ก็จะเป็นลุงซานต้าของเรานั่นเองนะฮะ Y ก็จะแทนสัญลักษณ์ทั้งหมด ยกเว้น scatter กับโบนัส และ Y ของเกมนี้ก็ยังเป็นตัวแพงที่สุดอีกด้วยนะฮะ scatter เกมนี้ก็จะเป็นรูปบ้าน ถัดไปเป็นสัญลักษณ์โบนัสนะฮะ ส่วนราคาตัวอื่นๆก็ตามนี้เลย ในส่วนของลายเดิมพันก็ตามคลิปเลย การชนะรางวัลจะนับสัญลักษณ์จากเพลาซ้ายสุดไปทางขวานะฮะ เรามาดูฟีเจอร์หมุนฟรีกันบ้าง เมื่อเพื่อนๆได้สัญลักษณ์ scatter ตั้งแต่ สาม ตัวขึ้นไป เพื่อนๆก็จะได้หมุนฟรี สิบ รอบ และการชนะรางวัลทั้งหมดก็จะคูณ สาม ให้เพื่อนๆอีกด้วย หาก scatter ลงมา สาม ตัวในฟีเจอร์หมุนฟรี เพื่อนๆก็จะได้หมุนฟรีเพิ่มอีก สิบ รอบนะฮะ ต่อไปเป็นโบนัสของขวัญซานต้า เมื่อเพื่อนๆโชคดีหมุนได้สัญลักษณ์โบนัส สาม ตัวขึ้นไป เรียงจากเพลาซ้ายสุดมาทางขวา ก็จะได้เข้าไปเลือกของขวัญ หก แบบเหมือนในคลิปนะฮะ โดยหากเพื่อนๆได้สัญลักษณ์โบนัส สาม สี่ หรือ ห้า ตัว ก็จะได้เลือกกล่องของขวัญ สาม สี่ หรือ ห้า ชิ้น ตามลำดับเลยนะฮะ และเกมนี้ยังมีฟีเจอร์ Gamble Card ให้เพื่อนๆเดิมพันเพื่อเพิ่มรางวัลชนะของเราด้วย โดยการเดิมพันจะมีแบบรางวัลชนะคูณสองกับคูณสี่ เพื่อนๆสามารถเลือกได้ตามใจชอบเลย ต่อไปเราไปดูตัวเกมกันต่อนะฮะ หน้าตาของเกมนี้ออกแบบมาเหมือนว่าเรากำลังอยู่ในช่วงคริสต์มาสและลุงซานต้ากำลังรอแจกโชคให้เพื่อนๆอยู่นะฮะ มาดูราคาเดิมพันของเกมนี้กัน เกมนี้เดิมพันต่ำสุดอยู่ที่ สอง บาท สูงสุดที่ ห้าพัน นะฮะ และนี่คือตัวอย่างการหมุนของพี่ไก่ พี่ไก่เดิมพันอยู่ที่เบทสองบาทนะฮะ สำหรับลักษณะของตัวเกมนี้จะมีแถว สาม แถวกับเพลา ห้า เพลา ซึ่งการที่มีแถวน้อยก็จะทำให้เพื่อนๆชนะรางวัลได้แบบง่ายๆ และยังมีโอกาสที่เพื่อนๆจะหมุนได้สัญลักษณ์โบนัส เพื่อเข้าไปเปิดกล่องของขวัญอีกด้วยนะฮะ และนี่คือโบนัสเปิดกล่องของขวัญของพี่ไก่นะฮะ ยิ่งเพื่อนๆเดิมพันมาก รางวัลโบนัสที่จะได้รับก็จะมากขึ้นด้วยเช่นกันนะฮะ สุดท้ายเรามาดูในส่วนของฟีเจอร์หมุนฟรีของพี่ไก่นะฮะ ตอนนี้พี่ไก่ได้หมุนฟรี สิบ รอบ การหมุนฟรี รางวัลชนะทั้งหมดก็จะคูณ สาม นะฮะ และทั้งหมดนี้คือตัวอย่างเกม Santa Gift เกมสล็อตที่มีฟีเจอร์หมุนฟรีคูณสามและโบนัสเปิดกล่องของขวัญสุดคุ้ม ที่พี่ไก่นำมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ลองมาเล่นกันในวันนี้ สำหรับใครที่อยากลองเล่นเกมนี้ก็สามารถแอดไลน์พี่ไก่มาได้ที่ at allgamer ใส่แอดข้างหน้าด้วยนะฮะ at allgamer พี่ไก่ก็จะแนะนำเว็บที่เล่นง่ายจ่ายจริง ที่พี่ไก่เคยไปลองเล่นมานะฮะ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่ไก่ด้วย วันนี้พี่ไก่ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ บ๊ายบายครับ